สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะที่กำลังรับชมช่อง YouTube รู้ทันรู้ทุกเรื่องทันข่าวสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เจ็ดข้อควรทราบนะคะก่อนลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคลังก็ออกมาชี้แจงแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมทั้งหมดนะคะ ก็อยากจะขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าทางช่องทำคลิปดีมีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อกันออกไปให้ด้วย เจ็ดข้อควรทราบนะคะ ก่อนที่จะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะได้ไม่พลาดในการรับสิทธิ์นะคะ หนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์นะคะ ถ้าคุณส่งข้อมูลไปแล้วนะคะ จะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้นะคะ ต้องรอประกาศผล คือถ้าไม่ผ่านก็ให้ไปแก้ไขข้อมูลที่หน่วยรับลงทะเบียนเท่านั้นนะคะ สองนะคะ บัตรประชาชนหมดอายุในปีนี้สามารถที่จะไปลงทะเบียนได้นะคะ สาม บางหน่วยงานนะคะ จะขอเอกสารเพิ่มควรติดตัวไปให้พร้อม อย่างเช่นนะคะ ทะเบียนสมรส ใบเปลี่ยนชื่อสกุล หรือใบมรณะนะคะ แล้วก็ใบหย่าอย่างเงี้ยนะคะ คือให้เตรียมเอกสารแบบนี้ติดตัวไปด้วยนะคะ สี่นะคะ ลูกอายุต่ำกว่า สิบ ปี พ่อแม่สามารถเซ็นชื่อแทนลูกได้นะคะ คือถ้าลูกไม่ได้ไปด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถเซ็นรับรองแทนลูกได้นะคะ ห้า ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะคะ ตรวจสอบให้ดีว่าลงถูกต้องไหมก่อนที่จะกดยืนยันนะคะ ตรวจสอบให้ครบนะคะ ชื่อตัวเองนะคะ นามสกุล ชื่อลูกทุกคนนะคะ ต้องตรวจสอบให้ครบนะคะ ให้ถูกต้องก่อนที่จะกดยืนยันส่งนะคะ และก็ข้อหกนะคะ คู่สมรสที่จดทะเบียนสมรสแยกกันอยู่ ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหายไปไหนแล้วนะคะ และยังไม่ได้จดทะเบียนหย่ากรณีนี้นะคะ ยังเป็นคู่สมรสกันอยู่ เอกสารการลงทะเบียนนะคะ ที่สำคัญของคนที่ยังไม่ได้หย่าคือ ต้องนำบัตรประชาชนนะคะ สำเนาบัตรประชาชนของคู่สมรส พร้อมลงลายมือชื่อไปให้เรียบร้อยก่อนที่จะลงทะเบียนนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ คู่สมรสที่จดทะเบียนสมรสสามารถลงทะเบียนได้ทั้งคู่นะคะ คือไม่ได้จำกัดสิทธิ์นะคะว่าหนึ่งบ้านจะลงได้แค่คนเดียวนะคะ ลงได้ทั้งสองคนเลยในกรณีคู่สมรสนะคะ หากหน่วยงานลงทะเบียนไหนนะคะ ไม่รับลงทะเบียน ถ้าถามเจ้าหน้าที่แล้วยังย้ำว่าลงได้แค่คนเดียวนะคะ ให้ท่านเปลี่ยนที่ลงทะเบียนใหม่นะคะ ไม่เช่นนั้นจะเสียสิทธิ์ในการลงทะเบียนนะคะ เพราะว่าหน่วยงานในแต่ละหน่วยงานบางท่านนะคะ รับข้อมูลข่าวสารมาไม่ครบถ้วนนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียสิทธิ์นะคะ ถ้าเจ้าหน้าที่ยังยืนยันนะคะคำเดิมว่าคู่สามีภรรยาลงได้แค่หนึ่งสิทธิ์ ให้ท่านเปลี่ยนสถานที่ลงทะเบียนใหม่ทันทีนะคะ คลิปนี้ก็มีข่าวสารดีๆมาอัปเดตเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ